แปด จังกมทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระจังกมทายกะเถระ พระจังกมทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าให้สร้างที่จงกรมก่อด้วยอิฐ ถวายพระมุนีพระนามว่าอัฏฐทัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้คงที่ ที่จงกรมสร้างสำเร็จดีแล้ว สูงห้าศอก ยาวร้อยศอก ควรเป็นที่เจริญภาวนา น่ารื่นรมใจ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าอัฏฐทัสสี ทรงเป็นผู้สูงสุดแห่งนรชน ทรงรับแล้ว ทรงใช้พระหัตถ์กอบทรายแล้ว ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ด้วยการถวายทรายนี้ และด้วยการสร้างที่จงกรมถวายดีแล้ว ผู้นั้นจักได้ครองทรายที่สมบูรณ์ด้วยรัตนะเจ็ดประการ เขาจะครองเทวสมบัติ มีเหล่านางเทพอัปสรแวดล้อม เสวยสมบัติในเทวดาทั้งหลายถึงสามกัป เขามาเกิดยังมนุษยโลกแล้ว จักเป็นพระราชาในแว่นแคว้น และจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในแผ่นดินสามชาติ ในกัปที่หนึ่งร้อยสิบแปด นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายที่จงกรม คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระจังกมทายกะเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ จังกมทายกะเถราประธานที่แปดจบ